สมรภูมิการแข่งขันทรัพยากรของชาติมหาอำนาจผ่านความร่วมมือด้านแร่ธาตุสำคัญเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมาแล้วหลายสิบปีคำถามคือประเทศอื่นในภูมิภาคที่เคยผ่านการแปรรูปแร่หายากและประสบปัญหาเหล่านี้มาแล้วก้าวข้ามไปได้อย่างไร เมื่อปี 1985 ชาวบ้าน 8 คนจากเมืองบูกิตเมรารัฐเประของมาเลเซียยื่นฟ้องบริษัทเอเชียแรร์เอิร์ธในนามของประชาชนกว่า 10,000 คนในพื้นที่หลังพบว่าของเสียกัมมันตรังสีจากกระบวนการผลิตสร้างความเสี่ยงต่อชีวิตและสุขภาพของชุมชนพบกรณีเด็กที่เกิดมาพร้อมความบกพร่องทางร่างกายรวมถึงการพบผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียที่ทั้งชุมชนลุกขึ้นมาฟ้องร้องบริษัทเอกชนบริษัทเอเชียแรร์เอิร์ธเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างมิตซูบิชิเคมีคอลจากญี่ปุ่นกับบริษัทท้องถิ่นในมาเลเซียสกัดและแปรรูปแร่โมนาไซต์ของเสียจากการสกัดมีสารทอเรียมซึ่งมีกัมมันตรังสีแต่บริษัทไม่ได้จัดเก็บอย่างปลอดภัยและลักลอบนำไปทิ้งโดยไม่ได้มาตรฐานทำให้พื้นที่โดยรอบปนเปื้อนอย่างรุนแรงแม้ชาวบ้านและองค์กรสิ่งแวดล้อมจะออกมาประท้วงอย่างต่อเนื่องแต่บริษัทและเจ้าหน้าที่รัฐยืนยันว่าโรงงานนี้ปลอดภัยและปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องมลพิษแม้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้เอเชียแรร์เอิร์ธหยุดดำเนินการชั่วคราวแต่ศาลสูงกลับคำตัดสินนี้ในภายหลังกระทรวงสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานรัฐอื่นๆอนุญาตให้โรงงานดำเนินต่อไปได้ให้เหตุผลว่าการปิดโรงงานจะสร้างความลำบากให้กับบริษัทและพนักงาน 183 คนในขณะที่ผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชนยังเพิ่มขึ้นจนกระทั่งแรงกดดันจากภาคประชาสังคมและองค์กรระหว่างประเทศรวมถึงการเปิดโปงโดยสื่อญี่ปุ่นทำให้มิตซูบิชิเคมีคอลบริษัทแม่ตัดสินใจยุติกิจการในปี 1992 และเริ่มกระบวนการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนซึ่งกินเวลานานกว่า 20 ปี 30 ปีต่อมารัฐบาลมาเลเซียอนุญาตให้บริษัทไลนาสจากออสเตรเลียตั้งโรงงานแปรรูปแร่หายากที่เมืองเกอเบิงรัฐปะหังนำแร่เข้มข้นจากเหมืองในออสเตรเลียตะวันตกผ่านกระบวนการแยกและแปรรูปขั้นกลางเพื่อผลิตออกไซด์แร่หายากบริสุทธิ์โดยเฉพาะนีโอไดเมียมเพรซิโอไดเมียมสำหรับแม่เหล็กไฟฟ้าในรถ EV กังหันลมและอิเล็กทรอนิกส์ไลนาสกลายเป็นผู้ผลิตแร่หายากรายใหญ่ที่สุดนอกแผ่นดินจีนคิดเป็นกว่า 11% ของห่วงโซ่อุปทานแร่หายากทั่วโลกขณะเดียวกันตั้งแต่เริ่มดำเนินการในปี 2012 จนกระทั่งปี 2023 โรงงานไลนาสในมาเลเซียผลิตของเสียกัมมันตรังสีไปแล้วกว่า 1 ล้านตันผ่านกระบวนการชะล้างแร่การดำเนินการของไลนาสถูกต่อต้านอย่างต่อเนื่องโดยชุมชนโดยรอบการประท้วงขยายวงกว้างออกไปจนกลายเป็นประเด็นระดับชาติปี 2023 รัฐบาลมาเลเซียตัดสินใจเพิ่มแรงกดดันต่อไลนัสและประกาศห้ามชะล้างแร่หายากในมาเลเซียหลังวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป แต่รัฐบาลออสเตรเลียแสดงจุดยืนสนับสนุนบริษัทไลนัสและยืนยันถึงความสำคัญของโรงงานแห่งนี้ต่อห่วงโซ่อุปทานโลก บริษัทไลนัสยื่นอุทธรณ์ทันทีและเรียกร้องให้รัฐบาลมาเลเซียอนุญาตให้ดำเนินกิจการต่อไป ปัจจุบันบริษัทไลนัสยังคงดำเนินกิจการในมาเลเซีย โดยต่อใบอนุญาตเป็นระยะ ภายใต้การตรวจสอบจากทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA และให้คำมั่นในการบริหารจัดการของเสียกัมมันตรังสีอย่างมีความรับผิดชอบ
การแปรรูปมันจะมีความน่ากลัวดังที่เห็นตัวอย่างจากมาเลเซีย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลจะสามารถ หาเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะได้ว่าขณะนี้มีการทำการแปรรูปในเมืองไทยไหม มีกี่บริษัท แล้วบริษัทเหล่านั้นมีมาตรการการดูแลสภาพแวดล้อมอย่างไร
ส่วนไทยที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางนี้ยังคงมีความเสี่ยงอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมองความเคลื่อนไหวนี้
ว่ากฎหมายเราเนี่ยในปัจจุบันเราพร้อมแค่ระดับพื้นฐานเท่านั้นเอง แต่ว่าเรายังไม่พร้อมในระดับที่เฉพาะเจาะจงเพียงพอสำหรับอุตสาหกรรมที่เฉพาะเจาะจงนี้ สมมติว่ามันเป็นเหมืองถ่านหินอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีการปล่อยน้ำที่มีซัลเฟอร์เนาะลงในแหล่งน้ำทั่วไปอันเนี้ยเราในปัจจุบันเราสามารถตรวจเช็คได้มันไม่ได้ยากมาก แต่ในกรณีของ rare earth เนี่ยการรั่วไหลของสารเนี่ยมันอาจจะเป็นสารที่เราไม่เคยเจอมาก่อน พอเราไม่รู้ว่าจะ test ยังไงเนี่ยนะคะการที่เราจะพิสูจน์ว่ามันเกิดความเสียหายจากแหล่งนี้มันก็จะยากมากขึ้น มันจะไม่รู้เลยค่ะจนกระทั่งเหมือนกับว่ามันเกิดผลกระทบในชุมชนเช่นมี
อาจารย์จารุประภาระบุว่าหนึ่งแนวทางที่ยั่งยืนในอุตสาหกรรมนี้คือไทยต้องหลีกเลี่ยงการเป็นเพียงผู้ขุดและผู้รับจ้างแต่งแร่ที่ทิ้งมลพิษไว้ แต่ควรเน้นที่การแปรรูปแร่เป็นสินค้า อย่างแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าหรือแม่เหล็กถาวรและการรีไซเคิลอย่างถูกต้อง เช่น ในกรณีของญี่ปุ่นที่ค้นพบวิธีรีไซเคิลแร่หายากผ่านกระบวนการ Selective Extraction Evaporation Electrolysis หรือ SEEE มีอัตราการกู้คืนแร่นีโอไดเมียมได้ถึง 96% และดิสโพรเซียมได้ถึง 91% ไทยอาจหลีกหนีการแข่งขันแร่หายากนี้ไม่ได้ แต่เราจะก้าวต่อไปอย่างไรให้ความมั่งคั่งจากแร่หายากไม่กลายเป็นราคาที่คนไทยต้องจ่ายในอนาคต สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน